สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปวีณาบุตรดีวงศ์ สูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงของแต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี การตรวจอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย การตรวจที่เขาเรียกว่าเป็นตรวจชุดใหญ่ หรือว่าตรวจการทำงานของนอกจากความสมบูรณ์เม็ดเลือด ตับไตไขมัน หัวใจ ช่องปอด ช่องท้องนะคะ การคัดกรองมะเร็งนรีเวช อันพวกนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกลุ่มอายุที่เกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าช่วงนี้เท่าที่สังเกตเนี่ยที่เราเจอได้บ่อยเลยนะคะ คนไข้จะมาด้วยเรื่องของการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะ สาเหตุหนึ่งที่เราต้องหาให้ได้นะคะ ก็คือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะเดิมเนี่ยโพรงมดลูกของเราเนี่ยลอกออกมาเป็นรอบเดือนนะคะ บางครั้งเนี่ยมันมีการกระจายตัวเข้าไปยังชั้นกล้ามเนื้อมดลูกไปที่รังไข่นะคะ ไปในอุ้งเชิงกรานหรือแม้กระทั่งกระจายไปถึงปอดคนไข้นะคะ ที่เราจะพบได้บ่อยก็คือการปวดประจำเดือนมากผิดปกตินะคะ แล้วก็ประจำเดือนมามากกว่าปกตินะคะ ถ้ามองในแง่ของมะเร็งโอกาสเกิดค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะรบกวนชีวิตประจำวันของผู้หญิงค่อนข้างมากค่ะ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ว่าจะมาเจอแบบเป็นตัวก้อนชัดเจนหรือที่คนไข้มักจะมาหาหมอเนี่ยก็คือ สามสิบ กว่าขึ้นไป ถ้าในกลุ่มที่ สี่สิบ กว่าเนี่ยมักจะเป็นตัวโรคชัดเจน อาจจะถึงขั้นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดแล้วค่ะ ถ้าเราเคยได้ยินก็จะบอกว่าถ้ามีลูกโรคจะดีขึ้น หรือถ้ามีลูกโรคจะหายไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เรามีตั้งครรภ์หรือมีมีลูกเนี่ยในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนของเราก็จะมีบางตัวที่สูงไปกดทำให้เราไม่มีรอบเดือนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีระยะสงบของตัวโรค หรือถ้าบางรายเป็นเล็กน้อยอาจจะหายได้เลยนะคะ ก็จะมีพวกกลุ่มเนื้องอกของมดลูกนะคะ เนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นโรคที่ที่พบได้บ่อยนะคะ แล้วก็เหมือนกับจะพบมากขึ้นนะคะ ส่วนโรคทั่วๆไปที่ผู้หญิงมาพบแพทย์ก็อาจจะเป็นเรื่องของตกขาวผิดปกติ รอบเดือนผิดปกติ ตรวจพบเจอก้อนเนื้องอก อาจจะตรวจโดยพบเจอโดยบังเอิญ หรือคลำเจอได้เอง หรือสังเกตว่าท้องโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีอาการแล้วเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราเป็นแล้วนะคะเป็นแล้วถึงมีอาการนะคะมะเร็งปากมดลูกข้อดีก็คือว่าเราสามารถตรวจค้นได้ก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะคะถ้าเทียบกับมะเร็งในในทุกๆตัวเนี่ยปากมดลูกถือเป็นตัวที่คัดกรองได้ก่อนเราสามารถตรวจค้นและป้องกันได้ก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งนะคะเหมือนเราเช็คประจำปีแหละค่ะแต่เราเรียกว่าเป็นการเช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะก็จะมีทั้งการป้ายเก็บสไลด์ธรรมดาหรือการเก็บใส่น้ำยาซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือสามารถไปส่งตรวจหาไวรัสก่อมะเร็งได้ด้วยนะคะ สำหรับทุกวัคซีนในความคิดของหมอนะคะจำเป็นหมดเลยเพราะว่ามันเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เราเกิดโรคนั้นๆนะคะมากน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ทำเลยอายุสำหรับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็จะได้ตั้งแต่เก้าขวบถึงสี่สิบห้าปีนะคะ ก็เหมือนกับทุกๆโรคนะคะหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งรักษาร่างกายให้แข็งแรงเพื่อภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับมะเร็งปากมดลูกเองเนี่ยเกิดจากการที่รับเชื้อไวรัสก่อมะเร็งที่ชื่อว่า เอช พี วี นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายสามารถแก้ไขด้วยภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้หายได้เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายแข็งแรงภูมิคุ้มกันดีเนี่ยก็จะช่วยลดการเกิดมะเร็งสำหรับทุกๆชนิดยกเว้นว่าการที่มาจากพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยวิธีที่ป้องกันไม่ให้มันเป็นมากเกินไปก็คือการตรวจค้นนี่แหละค่ะหมั่นตรวจตัวเองสังเกตตัวเองอะไรก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงไปให้รีบไปตรวจรักษาเพื่อหาสาเหตุบางคนบอกว่าไม่อยากรักษาไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นโรคแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าโรคถ้าเมื่อไหร่เป็นแล้วมันอยู่กับเราและมันดำเนินไปเรื่อยๆถ้าเรายิ่งรู้ช้าเราก็จะแก้ไขเขาได้ช้าการแก้ไขช้าก็ทำให้เราเสียโอกาสในการรักษานะคะ คนทั่วๆไปแหละมันก็จะมีความเขินอายเพียงแต่ว่าให้เรามองในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะคะถ้าเราไม่ทำอย่างที่หมอเรียนไปว่ามันเป็นตัวเดียวนะคะที่สามารถค้นเจอได้ก่อนเป็นมะเร็งถ้าเราค้นเจอก่อนที่จะเป็นมะเร็งและเราแก้ไขได้ก่อนก็เท่ากับเราตัดวงจรเขาเลยนะคะแต่ถ้าเรารอให้เป็นโรคแล้วนั่นหมายถึงเราต้องไปรักษาแล้วนะคะซึ่งจะเสียโอกาสตรงนี้ไปเนาะส่วนอาการของมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอาจจะมีลักษณะของเลือดออกผิดปกติมีเพศสัมพันธ์แล้วมีเลือดออกมีตกขาวมากผิดปกติหรือมีตกขาวปนเลือดนะคะการปวดท้องการคลำเจอก้อนพวกนี้คือถือว่าเป็นค่อนข้างเยอะแล้วนะคะในเบื้องต้นเนี่ยหากระยะก่อนที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยแทบจะไม่มีอาการเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เร็วแก้เร็วค่ะ